MECOTEK สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัวกลอนอัจฉริยะตัวนี้นะครับ ตัว Smart Door Lock ตัวนี้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้น แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างในเบื้องต้นนะครับ เพื่อให้สามารถตั้งค่าลายนิ้วมือ ใช้รหัสผ่านใช้การ์ดได้นะครับ แล้วก็ใช้งานมันได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จนะครับ ตัวเนี้นะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยครับจะเรียกว่าตัวที่อยู่ข้างนอกหรือตัวหน้าบ้านนะครับ ตัวนี้จะอยู่ในบ้านนะครับ ตัวหลังนะก็คือย้ำนะครับ ตัวข้างหน้าเนี่ยตัวปุ่มกดนี่คือสำหรับอยู่ออกมาจากข้างนอกบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นประตูนะครับอันนี้จะเป็นตัวหลังบ้านนะครับ เริ่มที่ตัวหลังบ้านก่อนครับ หลังบ้านเนี่ยก็จะมีฝานะครับในการใส่ในเนี้ยครับ เราจะให้ไฟโดยการใส่ถ่าน เอ เอ จำนวน สี่ ก้อนนะครับ เดี๋ยวก่อนจะใส่นะผมแนะนำอีกตัวนึงนะอันตัวนี้คือตัว manual lock นะครับ ตัวจุดๆตรงนี้คือลำโพงนะครับ เมื่อกี้ที่ค้างไว้คือเราจะใส่ปุ๊บนะเครื่องทำงานเพราะไฟมันเข้าแล้วนะไปเลยครับ กลับมาที่ด้านหน้าครับ เมื่อเราใส่ถ่านมีเสียงร้องเนี่ยเราก็มาดูฟังก์ชันด้านหน้านะครับ ตัวแรกที่โดดเด่นเป็นสง่าเลยครับ คือคือล็อกครับเห็นไหมมันก็ล็อกแล้ว กระดิ่งก็คือกระดิ่งนะครับ เสียงดังใช้ได้เลยถูกไหมครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ตัวลำโพงอยู่ข้างในบ้าน ดังนั้นคนในบ้านก็ได้ยินอยู่แล้วครับอ่ะคราวเนี้ยตัวล็อกมีไว้ทำไม มีไว้ตรงที่ว่าปุ่มล็อกเนี่ยคือเวลาเราปิดประตูครับ มันจะโดนเซ็นเซอร์มันใช้เวลาประมาณ สี่ วิในการล็อกนะครับ แต่ถ้าเรารีบเรามากดตัวนี้นะครับ เอาให้เดี๋ยวผมเอาเซ็นเซอร์ให้ดูนะครับ อย่างผมปลดล็อกก่อนนะครับ เมื่อเราปิดประตูก็จะโดนเซ็นเซอร์ใช้เวลาประมาณ สี่ วิเห็นไหมครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะ setting พวกลายนิ้วมือ รหัส แล้วก็คีย์การ์ดเนี่ย วิธีเซตเนี่ยไม่ยากครับไม่ยากเลย อย่างแรกเลยเมื่อเราต้องเข้าไปที่ setting เราต้องปลุกหน้าจอมันก่อนนะครับ ปลุกหน้าจอมันจะบอกเลยให้กดสี่เหลี่ยมเพื่อไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เครื่องก็จะอ่านเสียงให้ฟังก็จะเสียงดังอยู่นะครับ ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะผมอยากให้เข้าใจก่อนว่าอ่าเวลาเราตั้งค่าเนี่ยการใช้งานครั้งแรกเนี่ยเราต้องตั้งค่าคนที่เป็นคนคุมหรือว่าเจ้าบ้านนั่นเองครับเป็นแอดมิน ส่วนสองเนี่ยก็จะเป็นลูกบ้าน หรือเป็น guest นะครับ ซึ่งต่างกันตรงที่ว่าแอดมินเนี่ยจะคุมระบบได้เข้ามาในระบบข้างในได้ ส่วน guest เนี่ยจะแค่ปลดล็อกได้อย่างเดียวนะครับ จะไม่สามารถตั้งค่าได้นะครับ ผมเนี่ยจะให้แอดมินเป็นการ setting ผ่านเป็นรหัสนะครับ ส่วน guest เนี่ยเราจะเป็นลายนิ้วมือกับเป็นการ์ดนะครับ เพื่อจะได้เรียนรู้การ setting ไปด้วยว่าใช้ยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยปลุกหน้าจอครับ สี่เหลี่ยม
Manage user, press one.
อ่า ก็จะ ให้เลือกเราก็เลือก manage user เลยครับ เพื่อตั้งค่า user นั่นเอง รายละเอียด อื่นๆเนี่ยค่อยมาตามเก็บที่หลังนะครับ
User, press one.
เรามาตั้งค่าก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้ admin กับ user ยังไงนะครับ
System setting, add user, press one.
add user เมื่อกี้ manage user แล้วก็ add user นะครับ
Add administration, press one.
ครั้งแรกอย่างที่บอกว่าเราตั้งค่าครั้งแรกเราต้องตั้งค่าเป็นตัว admin ก่อนนะครับ
Add guest.
สองจะเป็น as guest นะครับ เรากด add admin ก่อนนะครับครั้งแรก
User I D.
เริ่มต้นด้วยการ ตั้งค่าด้วยรหัสนะครับ
Please input your
รหัสเนี่ยจะมีขั้นต่ำเนี่ยคือคือ
password.
หกตัวนะครับ
Fingerprint card.
เราก็กด ผมจะตั้งรหัส admin ก่อนนะ เมื่อครบขั้นต่ำหกตัวปุ๊บ หรือจะ เจ็ดแปด ตัวก็ได้ครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จให้กดสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อ enter ดอกจันคือย้อนกลับนะครับ
Please input the same password.
อ่า ส่วนถ้าเป็น password เนี่ยจะให้ยืนยันสองรอบ
Succeed.
เรียบร้อย ครับ
You can in
ถ้าเราจะ add ต่อก็ add ต่อได้เลย แต่ว่าถ้าแค่นี้ครับ เราก็กดย้อนกลับนะครับ
Add add you manage exit.
เวลาเซตเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยแนะนำว่าให้เรามา test ด้วยนะครับว่ามันเข้าเครื่องไหม ถ้าเราตั้งค่าถูกเนี่ยมันต้องใช้ได้ อย่างเช่นผมนะครับ เมื่อกี้ผมเซตแอดมินนะครับ ใช้ได้ไหม เมื่อเราจะลอง test ก็กดสี่เหลี่ยมอ่าแสดงว่าใช้ได้แล้วนะคราวนี้เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเนี่ยเราเซตแอดมินแล้วเวลาจะเข้าสู่ระบบอะต้องยืนยันแอดมินครับ ยืนยันตัวตนครับอ่าเพื่อความปลอดภัยนะครับอ่ะเราจะเข้าไปที่ตั้งค่าลูกบ้านนะครับ
Please input administration.
น่าขอให้ใส่แอดมินแล้ว ถ้าจำได้เซตครั้งแรกเนี่ยมันไม่มีให้ใส่เราสามารถเข้าไปในระบบได้เลยถูกไหม คราวนี้ต้องมีรหัสแอดมินเข้าไปแล้ว อ่า
Managed user, press one.
เห็นไหมเข้าได้แล้วเนี่ยแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะแอดมินเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นรหัสนะ เป็นลายนิ้วมือก็ได้เหมือนกันนะครับ
Switch language.
แล้วก็เป็นการ์ดก็ได้เหมือนกันครับ อยู่ที่เราตั้งค่าครับ คราวนี้เรามาต่อที่ตั้งค่าต่อเลย ครับ manage user add user
Add user. Add admin.
อ่าคราวนี้ผมเอานี่เป็นลูกบ้านละกัน ลูกบ้านเนี่ย
User I D
เห็นไหม add guest ใช่ไหมลูกบ้าน
zero two
add ลูกบ้านเนี่ยหรือว่า add admin เห็นไหมหน้าตาเหมือนกันเลย
four card.
ดังนั้นวิธีตั้งค่าเหมือนกันเนี่ยถึงจุดเนี้ยเราจะใช้รหัสก็ได้ ใช้ finger หรือว่าลายนิ้วมือก็ได้ หรือใช้การ์ดก็ได้ อันนี้ผมจะใช้ลายนิ้วมือนะครับ ลายนิ้วมือเนี่ย ต้องยืนยันทั้งหมด
Please input the same fingerprint.
สามครั้งนะครับ
Please input the same fingerprint.
ครั้งที่สองเรียบร้อยนะครับ ครั้งที่สาม
Succeed.
เรียบร้อยครับ
You can input continuously.
อ่า
Add admin, add user, press Mac exit.
อ่า นี่คือ add เรียบร้อยแล้ว เรามาลองดูว่าที่เราตั้งค่านี่มันใช้งานได้ไหม เราตั้งค่าถูกไหมอ่าแสดงว่าเราตั้งค่าถูก อ่า อันนี้คือ ศูนย์สอง เห็นไหม เมื่อเราปลดล็อกแต่ละครั้งเนี่ยจะขึ้นว่าใคร อย่างแอดมินเมื่อกี้ก็จะเป็น user ศูนย์ศูนย์หนึ่ง S ที่ใช้แล้วในมือจะเป็น ศูนย์สอง แล้วเห็นไหม แล้วก็จะมีสถานะแบตเตอรี่กับวันเวลานะครับ ซึ่งถ้าเราเชื่อมต่อมือถือนะครับ หรือผ่านแอปเนี่ย มันจะขึ้นข้อมูลพวกนี้ที่แอปได้เลย ซึ่งคลิปเนี่ยมันจะเป็นอีกคลิปหนึ่งครับ สามารถไปดูได้นะครับ อ่ะ กลับมาครับ เมื่อกี้เรารหัสไปแล้วเราลายนิ้วมือแล้ว คราวนี้จะเป็นการ์ดดูนะครับ ไปที่ตั้งค่าอีกรอบครับ ย้ำครับว่าต้องปลุกก่อนครับ ปลุกแล้วกดสี่เหลี่ยม เพื่อเข้า
Please input administration.
การตั้งค่านะครับ แล้วก็ต้องยืนยันแอดมินนะครับ คราวนี้ผมจะ
Managed user, press one.
add เป็นแอดมินละกัน แต่เป็น แอดมินที่ใช้การ์ดนะครับ
Add user, press one. Add administration, press one.
add user add admin คราวนี้ผมจะใช้ การ์ดเห็นไหม
User I D
คือหน้าตาเนี่ยเหมือนกันเลยอ่ะ
zero.
อ่ะผมก็จะแตะไปที่การ์ดเลย
Fingerprint. Succeed.
เรียบร้อย ครับ อันนี้ก็คือเป็นแอดมินได้เหมือนกันนะครับ
You can input continuously.
เสร็จแล้วเราไม่มีอะไรเราย้อนกลับ
Add, add manage exit.
ได้ไม่ได้ก็ต้องมา test กันครับ เห็นไหม เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ user ศูนย์ศูนย์สามเห็นไหมครับ คือเวลาเรากด add user add admin หรือ add guest เนี่ย อยู่ที่เราเลยว่าเราจะใช้เป็นลายนิ้วมือ เป็นการ์ด หรือเป็นรหัส ง่ายไหมครับ เมื่อกี้ผม add admin แสดงว่ามันต้องมันต้องยืนยัน admin ได้อะผมบุกไป กดสี่เหลี่ยมเพื่อ เข้าถ้าแตะการ์ดต้องยืนยันได้เนาะ
Please input. Managed user, press one.
เรียบร้อย ครับได้ครับเห็นไหม จริงๆเมื่อกี้เราก็สามารถใช้งาน
Switch language.
ตัวกลอนประตูอัจฉริยะได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เนี้ยมันจะเป็นเพิ่มเติมนะครับ เมื่อกี้เรา manage user ไปแล้วเห็นไหมครับว่าจะเป็นการ add user กับ add เอ่อ add user พวก admin หรือว่า add แล้วเราจะลบก็สามารถไปที่ delete มันได้เลยครับ มันก็จะ มีเห็นไหม delete มี
Add user, press one.
clear ก็สามารถได้หมดเลย อันที่สองคือ setting นะครับ
Set parameter, press one.
ก็ set parameter เพิ่มเสียงหรือลดเสียง
Turn volume
อันที่สองนะครับสามก็คือเวลาเราเชื่อมแอปต้องเปิด อาร์ เอฟ device นะครับสี่ก็คือเซต
On
เวลานะครับ
or R F device.
ซึ่งพวกเนี้ยถ้าเราต่อกับแอปปุ๊บอะมันคุมได้หมดเลยครับ
Set time.
ดังนั้นไม่ไม่ต้องกังวลแล้วเราแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ
Manage user, press one.
สามก็ เป็น ระบบเนี่ยอยากได้เป็นภาษาอะไรนะครับสามก็จะมีจีน
中文请按一。
กับอังกฤษเนาะนะครับก็ผมเป็นอังกฤษแล้วกันนะครับ
Manage user, exit.
ก็ประมาณนี้นะครับ การใช้งานไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยจริงไหมครับ อันนี้จะเป็นกรณีฉุกเฉินถ้าเราลืมดูแบตล่ะ แบตเตอรี่มันหมดอ่ะ ผมสมมติว่าแบตเตอรี่หมดนะครับ สมมติว่าแบตเตอรี่หมดทำไงล่ะคราวนี้เราจะเข้าบ้านยังไง แล้วเราออกมาแล้ว เราจะทำไงตัวหน้าบ้านสังเกตที่ตัวหน้าบ้านนะครับ ตรงก้นมันนะครับจะมีตัว micro ยู เอส บี อยู่ เราแค่มี power bank เราสาย micro ยู เอส บี นะครับ เสียบเข้าไปครับ อ่า ก็สามารถใช้งานได้แล้วเห็นไหมครับ รีบปลดล็อกครับ แล้วเอาไปเปลี่ยนถ่านนะครับ คือว่าถ้าเราใช้อย่างเงี้ยมันจะขึ้นว่า low low battery low voltage นะครับ ผมก็จะปลดล็อกกันนะ เห็นไหมว่ามันปลดล็อกเห็นไหม
Low voltage. Please change the battery.
จริงๆ เมื่อแบตเราใกล้หมดมันจะเตือนว่า low voltage หรือว่าให้เปลี่ยนแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ก็เมื่อถ่านใกล้หมดแนะนำว่าควรเปลี่ยนถ้ามันขึ้นอย่างนั้นนะครับ ถ้าลืมจริงๆมันแบตหมดแล้วเราทำอะไรไม่ได้ เราก็ต้องเอา power bank เนี่ยมาเสียบตัวที่เสียบฉุกเฉินนะครับโอเคถึงตรงนี้น่าจะพอใช้งานกันเป็นแล้วนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยสมมุติ ส่วนสุดท้ายจะเป็นการรีเซ็ตนะครับ เราสามารถรีเซ็ตผ่านระบบก็ได้ หรือรีเซ็ตผ่านตัว manual ก็ได้ครับอ่าอันนี้ผมใช้ถ่านนะ เวลาเรารีเซ็ตนะครับ ไม่ยากครับ เราเปิดตัวฝาถ่านนะครับ สังเกตดีๆนะครับมันจะมีรูตรงนี้นะครับ ให้เราเอาคลิปหนีบผมหรืออะไรตัวเข็มเนี่ยไปจิ้มตรงนี้ครับ มันก็จะรีเซ็ตทั้งหมดได้เลยนะครับ ผมจะรีเซ็ต รีเซ็ตแสดงว่าอันเก่าต้องไม่ได้ ก็จิ้มไปครั้งจิ้มค้างไว้ได้เลยครับ
Clear sixteen.
อ่า clear succeed ก็แนะนำเลยครับตัวนี้หวังว่าคงจะได้วิธีการใช้งานแล้วก็เอาไปใช้กับที่บ้านกันได้ครับ ก็อยากสนับสนุนสามารถซื้อของได้จากที่ร้าน MECOTEK ได้เลยครับ วันนี้ทางเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ ส่วนอย่างที่บอกว่ามันยังมีคลิปต่อนะครับ ถ้าเราจะไปต่อตัวแอปนะครับ ที่ผมอธิบายทั้งหมดเนี่ยมันก็มีในคู่มือ ซึ่งถ้าคู่มือไม่เข้าใจก็ดูคลิปตามผมได้เลยแนะนำครับ แล้วก็วิธีการเชื่อมต่อผ่านแอปตูย่านะครับ สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ